ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 9 มีนาคม 2564 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเที่ยงคืนนี้กันดีกว่านะฮะว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงคืนวันนี้ สมาคมฟุตบอลไทยอยากจัดบอลโลกแต่เงื่อนไข AFC ชวนสะดุ้งไปหน่อยนะ โดยกันนี้ทางทีมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะฮะกลุ่ม G ยังมีโปรแกรมการแข่งขันเหลืออีกทีมละประมาณ 3 นัด โดยทาง UAE เหลือมากกว่าทุกทีมก็คือ 4 นัด แต่ล่าสุดเงื่อนไขของทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือว่า AFC ได้เตรียมให้ทุกชาติยื่นข้อเสนอในการเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันกลุ่มของตนเอง โดยให้ยื่นภายในวันที่ 5 มีนาคมนี้ และจะประกาศในวันที่ 15 มีนาคมที่จะถึงนี้ โดยทางบิ๊กโจ ผาทิต สุภพงศ์เลขาธิการกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยมาว่าเงื่อนไขที่ทาง AFC บอกกับชาติสมาชิกที่อยากจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพในกลุ่มของตนเองก็คือ ชาติที่เสนอตัวเป็นเจ้าภาพจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการดำเนินการจัดการแข่งขัน คือค่าโรงแรม ค่าที่พัก ค่าอาหาร ค่าเดินทางในประเทศ หรือค่าเช่าสนามซ้อม และแข่งขัน รวมทั้งค่าใช้จ่ายในการดำเนินการผลิตสัญญาถ่ายทอดสด ให้กับคู่แข่งในกลุ่มที่ลงเตะกันอีกต่างหาก เนื่องจากในรอบนี้เป็นรอบคัดเลือกรอบที่ 2 ยังไม่ใช่รอบ 2 ทีมสุดท้ายที่ทาง AFC จะออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้ทำให้เรานั้นต้องคิดหนัก เพราะค่าใช้จ่ายมีมหาศาลซะเหลือเกิน แค่เฉพาะค่าที่พักที่อาจจะต้องเหมาโรงแรมหลายสัปดาห์ก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว โดย AFC ให้สิทธิชาติที่จัดก็คือ รายได้ค่าบัตรผ่านประตู ถ้าหากเปิดให้คนดูได้ลิขสิทธิ์หรือกิจกรรมค่าโฆษณาในช่วงการแข่งขัน หรือการขายลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดให้ชาติในกลุ่มที่ไม่ได้แข่งขันในคู่นั้น แต่ยังไงก็ยังคงจะครอบคลุมค่าใช้จ่ายไม่ได้อย่างแน่นอน โดยกันทางเลขาทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ก็ได้เผยมาว่าเรื่องการจัดบอลโลกกลุ่ม G จึงต้องมีการดำเนินการพูดคุยกันในหลายส่วน ซึ่งเกี่ยวกับรัฐบาลด้วย ว่าจะสามารถช่วยในเรื่องของงบประมาณได้หรือไม่ เหมือนอย่างที่ได้ช่วยสมาคมแบดมินตันจัดรายการระดับโลก เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับต่างชาติเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของประเทศไทย ถ้าภาครัฐบาลรับปากจะช่วยเรื่องงบประมาณ หรือมีเอกชนที่เข้ามาช่วยสนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่าย เราก็จะทำหนังสือเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันในแมตช์ที่เหลือของกลุ่ม G แต่ถ้าไม่มีผู้สนับสนุนนะฮะลำพังสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นไม่สามารถหางบประมาณมาจัดได้แน่ ซึ่งก็คงจะต้องไปเล่นที่ประเทศอื่นในกลุ่ม เราจึงต้องเร่งคุยกันเพื่อหาข้อสรุปก่อน วันส่งเอกสารวันสุดท้าย คือตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมา โดยสถานการณ์ของฟุตบอลโลกปี 2022 นะฮะรอบคัดเลือกโซนเอเชีย กลุ่ม G เวียดนามนั้นอยู่อันดับที่ 1 ลงเล่นทั้งหมด 5 นัด มีทั้งหมด 11 แต้ม มาเลเซียอันดับ 2 ลงเล่น 5 นัด มีทั้งหมด 9 แต้ม ไทยอันดับที่ 3 ลงเล่นทั้งหมด 5 นัด มี8แต้ม UAE อันดับ 4 ลงเล่นทั้งหมด 4 นัด มี 6 แต้ม และก็อินโดนีเซียอันดับ 5 ลงเล่น 5 นัด ตอนนี้ยังไม่มีแต้มครับ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าประเทศไทยนั้นจะได้ปาเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันในครั้งนี้ไหม ถ้าเกิดรัฐบาลช่วยทางสมาคมก็ยินดีจะ say yes เช่นกันครับ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกนะฮะ เชียร์นิชิโนะและก็เชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันต่อไปก็แล้วกัน เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เพิ่งจบม.ปลายได้เล่นให้กับทางทีมอุ้ม รับปีละ 2 ล้านบาท โดยงานนี้เป็นการเปิดตัวในการลงสนามกับทางสโมสรฟุตบอลโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอย่างเป็นทางการในศึกฟุตบอลเจลีก 1 ในฤดูกาล 2021 สำหรับนักเตะวัย 18 ปี ชาวญี่ปุ่นอย่างเรโนสุเกะ คาบายามะ แข้งกองหน้าที่เพิ่งจบมัธยมปลายนะฮะ จากโรงเรียนโคโคกุ ซึ่งเป็นแข้งศูนย์ฝึกบาร์เซโลนาคันไซ ซึ่งการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่พบกับทางแชมป์เก่าคาวาซากิฟรอนตาเล่นัดเปิดสนามเจลีก 1 เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนบอลญี่ปุ่นเป็นอย่างมากมาย โดยเกมดังกล่าวเรโนสเกะคาบายามะเนี่ย ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากมายนะฮะแม้ว่าจะลงเล่นเพียงแค่ 45 นาทีแต่ถ้าเทียบกับโอกาสได้รับนั้นถือว่าทำผลงานได้อย่างน่าสนใจโดยวัยที่ยังน้อยแต่ผ่านการฝึกฝนฟุตบอลมาจากศูนย์พัฒนาฟุตบอลบาร์เซโลนาคันไซทำให้ทางมารินอสมองถึงอนาคตในการสร้างประสบการณ์ให้กับดาวเตะรายนี้ซึ่งมูลค่าในการเริ่มต้นกับสโมสรแห่งนี้สำหรับเด็กวัย 18 ปีที่วิ่งหาอนาคตความสำเร็จบนฟุตบอลอาชีพของญี่ปุ่นถูกประเมินค่าเหนื่อยไว้ที่ 1.8 ล้านบาทต่อปีเฉลี่ยแล้วมีรายได้เดือนละหลักแสนในการวิ่งหาความฝันของตนเองซึ่งก่อนหน้านี้คาบายามะเนี่ยก็สามารถกระโดดก้าวขึ้นมาติดทีมชาติเยาวชนของญี่ปุ่นในรุ่นอายุ 16 ปีและก็ 18 ปีได้แล้วโอ้โหนะผมเพิ่งเป็นแข้งเยาวชนอายุเป็นแค่ 18 ปีนะฮะแต่มีเงินเดือนหลักแสนนี่ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วเด็กคนนี้ผมว่าอนาคตนี้รุ่งอย่างแน่นอนต้องรอติดตามกันต่อไปนะฮะในศึกเจลีก เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สุพร กรวิทย์ยก2ประตูซันโวบุรีรัมย์เพื่อแฟนบอลของเมืองทอง โดยควันหลงหลังเกมที่ทางกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะเปิดสนาม SCG Stadium เสมอกับทางบุรีรัมย์ได้สกอร์ไป 2-2 ในศึกฟุตบอลไทยลีกเมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมาโดยหลังเกม2นักเตะคนสำคัญของทัพกิเลนผยองที่ทำประตูได้ในเกมดังกล่าวนั้นได้ออกมาเผยความรู้สึกโดยคนแรกเป็นทางสุพร ปีนากาตาโพ แบ็คขวาที่ซัดบอลเต็มข้อเข้าไปสุดสวยได้เผยมาว่าดีใจเป็นอย่างมากครับที่ยิงประตูได้อีกครั้งและจะเป็นการทำให้ทีมตามตีเสมอได้สำเร็จแต่ต้องให้เครดิตกับเพื่อนๆด้วย ที่ช่วยกันเล่นที่สำคัญคือต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ส่งเสียงเชียร์เป็นกำลังใจกับเราซึ่งตรงนี้คือพลังชั้นดีที่ทำให้นักเตะนั้นพร้อมจะสู้ให้ถึงที่สุดครับขณะที่ทางกรวิทย์ ทัศาที่ลงมาเป็นตัวสำรองในเกมดังกล่าวนั้น และก็ทำประตูได้จากจังหวะแหวกหลบผู้เล่นทางบุรีรัมย์ก่อนยิงผ่านศิวรักษ์เทศสูงเนินเข้าไปอย่างสวยสดงดงามได้เผยมาว่าการที่มีชื่ออยู่บนสกอร์บอร์ดนั้นคือความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมแต่ครั้งนี้แตกต่างออกไปเพราะมันคือการที่ทำได้ต่อหน้าแฟนๆในสนาม SCG ดังนั้นผมจึงขอมอบประตูนี้ให้กับทุกๆคนที่สนับสนุนของสโมสรเมืองทองมาโดยตลอดเราจะพยายามทำให้แฟนบอลมีความสุขที่ได้มาชมการเล่นของเรา เป็นว่างานนี้เด็กทั้งสองคนนี้ที่ยิงประตูเข้าไปได้นี้ก็บอกเลยว่าสไตล์การเล่นของทางมาริโอคนนี้นะฮะทำให้พวกเขามีโอกาสในการยิงประตูมากยิ่งขึ้นนั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ โค้ชอ้นมั่นใจทัพโพลิสไม่มีเอี่ยวตกชั้นอีกแล้ว โดยงานนี้ที่ผมหลังจากที่ทางมังกรโล่เงินโปลิศเทโร FC เปิดบ้านเอาชนะทางสุพรรณบุรี FC ไป 3-1 ในศึกไทยลีกนัดที่ 15 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้พวกเขานี้มีเพิ่มไปทั้งหมด 35 แต้มทิ้งห่างทีมโซนตกชั้นอันดับที่ 14 ถึง 12 แต้มแล้ว ล่าสุดทางโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคคนนี้กุนซือใหญ่ของทางทัพมังกรโล่เงินได้ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวหลังจบเกมนี้มาว่าดีใจเป็นอย่างมากเลยครับที่ได้ 3 แต้มในบ้านเพราะเป็นเกมสำคัญและก็เป็นการตัดแต้มกับทางสุพรรณบุรี FC พอดิบพอดีและก็ดีใจที่เห็นแฟนบอลเข้ามาดูเกมการเล่นในบ้านกันอีกครั้งซึ่งแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ผมพูดมาตลอดกับสิ่งที่ต้องลุ้นหนีตกชั้นผมว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมกับ 3 แต้มที่สำคัญยังเหลืออีก 5 เกมผมเริ่มรู้สึกว่าทั้งหมดของผมนะและก็นักเตะทุกคนหลุดพ้นจากความกดดันไปแล้วส่วน 5 เกมที่เหลือพวกเรานั้นยังจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดและอยากจะมองเป้าหมายให้ไกลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในเกมที่เหลืออยู่นั่นเองอย่างไรก็ตามในส่วนของผู้เล่นนะฮะตอนนี้สามารถหมุนเวียนกันได้ถือว่ามีความโชคดี เพราะถ้าไม่ได้เปลี่ยนในช่วงตลาดครั้งสุดท้ายผมว่าน่าจะมีเรื่องน่าหนักใจมากกว่านี้แต่ตัวผู้เล่น 7 คนที่ได้มาทำให้บรรยากาศในทีมและก็สปิริตรวมถึงคุณภาพที่เปลี่ยนลงไปนั้นสามารถทดแทนกันได้ทำให้เห็นมาว่าสามารถทดแทนกันได้จริงๆและก็มีการแข่งขันภายในทีมเกิดขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่ตอนนี้ผมมีอาวุธเลือกใช้ในแต่ละเกมพักใครก็ยังมีนักเตะที่เตรียมพร้อมทดแทนกันได้ดีครับ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางโปลิศเทโร FC นั้นจะต้องบุกไปเยือนสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในวันพุธที่ 10 มีนาคมที่สนามสิงห์สเตเดียมจังหวัดเชียงรายจะเตะกันเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับเป็นว่างานนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะฮะงานนี้ศึกไทยลีกใกล้จะจบเข้ามาทุกทีแล้ว และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 9 มีนาคม 2564 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ